ดูครับ ดูครับ โดนแล้วครับ ดูครับ ดูครับ โดนแล้วครับ ดูครับ โดนแล้วครับ เกือบบ่าย 2 ครับ
โอ้ย คันนี้ที่ผมตีไปอ่ะ เก็บแล้วบอก
อาบูได้ลั่นแล้ว อาบูครับ
อาบูหรืออาบัง
<laughs> มาดูนี่ครับ ปลาอะไรครับผม สวิง สวิง สวิง
โอ้ย คันนี้เลยที่ผมตีไปอ่ะ
สวิง สวิง นี่ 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 นี่
ไหนนิลอ่ะ
อุ้ย ใหญ่นั่นน่ะ
ตักหน่อยเดี๋ยว ตักให้ผมหน่อย เนี่ย ตักให้หน่อย
มุด มุดปลา มุด ไม่เห็น ตะโกก ตะโกก
คันก็ยิฟาดหัว เบา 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 ตะโกก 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 ตะโกก
อ้าว ติด
อ้าว
ติดข้าง ติดข้าง เดี๋ยว เดี๋ยว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นครับ ตะโกกครับผม
ถ่ายผมด้วย ถ่ายผมด้วยนี่เนี่ย
ไหนอ่ะ